จะพาแม่พินไปเที่ยว จะนั่งรถไฟ ตอนนี้บังอาจพาแม่พินมานั่งรถไฟเองนะคะพี่น้อง เราจะไปร้านจีน ตรงที่แม่น้อยเรียนนวดนะคะ พาแม่พินไปเบิงโรงเรียนที่แม่น้อยนวด ที่แม่น้อยเรียนเนาะ อยู่ห่างบ้านแม่ต่ายแค่ หนึ่งป้ายรถเมล์เออหนึ่งป้ายรถเอ่อไฟฟ้า แต่ก็บ่แน่ดอกอาจจะไปพะวอพะแว่หรือสิไปเซอร์ไพรส์บอค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนะคะ ว่าจะไปเซอร์ไพรส์แม่ต่ายหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเราเหลือเยอะ เพราะว่าแม่น้อยก็ เอาคอยเขาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เนี่ยละ บ้าบออยู่บ่รู้จักกันมายืมเงิน โอ้ ไม่รู้เลยว่าใคร ส่งข้อความมายืมเงินกำลังถ่ายคลิป เบิดอารมณ์เลยแบบนี้ เดี๋ยวคนหลายพี่น้อง หาบัตร หาบัตรรถเมล์ก่อนแป๊บหนึ่ง ถึงจังใด ขึ้นรถไฟฟ้า กูสิพามึงไปลงหรือสิพามึงไปถือมึงคิดว่า
เดี๋ยวเราก็รู้กัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปแม่พี่นางฟังนั่นจังสีอันนี้ เอาถ่ายยังไงพี่น้องเบิ่งแล้วมือคือลืออยู่กูก็ได้ เป็นไงพิน เปิดกล้องเปิดกล้องให้พี่น้องดูซิว่าพามาถูกไหม
ไอหมอขับรถนี่หน้าตาดีวะ
ลงแล้วนั่งบ่หันตดบ่หันหอยเหม็นอยู่
หมอขับรถนี่หน้าตาดีเลย
นั่น อีนี่แนมพอแต่กูแนมหน้าแนมหลังอยู่จังซี่ล่ะ สายตามันอ่านกินขนาดได้พี่น้อง ขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์เฮาโอ้ขึ้นลิฟต์ไปว่าขึ้นบันไดเลื่อนขี้คร้านย่างบันไดธรรมดา เพราะว่าแม่ยายน้อยมีกระเป๋านำเนาะ ตอนนี้จะใช้ท้ายแบบนี้เด้อค่ะว่าตั้งกล้องเต็มบ่ได้เนาะมันถือยาก นี่มึง
ตัวใหญ่ดีกว่าหมอ แต่พาขึ้นลิฟต์แกกลัว
ไอ้ลิฟต์ก็เด้งหน้าเด้งหลัง <laughs> ขึ้นบันไดเลื่อนก็แห้งเด้าหน้าเด้าหลังอยู่ ฮอดแล้วจ้า นี่ไงพี่โรงแรมที่เรียนนวด เนี่ยตึกนี้ที่เรียนนวด อยู่ข้างบน ตึกใหญ่เนี่ย
อ๋อ
ข้างหลังจะเป็นสนามกีฬาของทีมฮัมมาบี้ที่ดังๆอ่ะ
อ๋อ
แต่เราจะไม่เราจะเดินมาฝั่งนี้เพราะเราจะไปร้านจีน เมื่อนั้นแม่น้อยกิน กิน อาหารอินเดียอยู่ร้านนี้ค่ะ ร้านตรงหัวมุมนี่ วันนั้นกินอาหารอินเดียกับไอ้ต่ายอยู่ร้านนี้ มา มาลา อะไรวะ มาซาล่าเนี่ย มาซาลาอาร์ตเนี่ย นั่นน่ะร้านจีน มองเห็นอยู่นั่น จะบริถ่ายแบบเต็มจอเด้อ เพราะว่ามันยางบ่ได้ได้สิมาถือแต่กล่องอยู่นี่ ต้องถ่ายแบบนี้มันมันถือสะดวกแน่ นี่ร้านนี้แซ่บอาหารจีนโอ้ย อาหารอินเดีย เนี่ยร้านเนี้ย มันคล้ายๆปอเปี๊ยะบ้านเราอะ แต่ว่ามันจะเป็นไส้ถั่วเป็น คล้ายอะไรวะ คล้ายขนมกะหรี่ปั๊บอะ คล้ายขนมกะหรี่ปั๊บไส้ถั่วนะ
อ๋อ
อาหารอินเดียเขานะแต่ว่าที่แรกย่านว่าเครื่องเทศมันแห้งบ่ เออแซ่บ หอมพริกไทยพร้อม เนี่ยร้านไทยไทยบอมบู <coughs> เดี๋ยวเราไปร้านจีนก่อนเรายังไม่หิวเพราะเราฟาดกาแฟกันมาแล้ว
ไปไปไปร้าน นั่นก่อน
นี่ไงร้านจีนก็มองเห็นตรงถ้วยนั่นน่ะ อันนี้ร้านไทยจ้ะ บ่บ่บ่ไก่เด้ ร้านนี้ กับหมองที่ว่าแม่น้อยเรียนนวดน่ะเห็นบ่พี่หันหลังไปเห็นบ่โรงแรมใหญ่ๆน่ะ
อืม อันนี้ร้านไทย
ร้านไทยร้านบอมบู เดี๋ยวเข้ามากิน ร้านเขากำลังเปิดพอดี
นี่พูดแบบนี้เขาเหมือน
เพิ่งสิบโมงเองเนาะสิบโมงกว่า
แถวแถวสตอกโฮล์มนี่ขับมา
อันนี้ก็ไทยเหมือนกัน แต่เขียนสไตล์เขียนสไตล์จีน แต่ว่าคนไทยทำ เดี๋ยวขอตัวเข้าร้านจีนก่อนเด้อ ถ่ายกล้องไม่ได้นะจ๊ะ เข้ามาในจีนแล้ว ชีหน้าทราว ออกจากร้านจีนแล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งสถานีพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่มาหาแม่ตาย แต่สุดท้ายเราก็มาเซอร์ไพรส์จนได้ เสียดายบ่ได้เอาของมาเนาะพี่ ว่าสิบ่มาว่าสิบ่มา มันมาใกล้บ้านแล้วแม่ มาใกล้บ้านแล้วว่าสิบ่มาก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆอีกแค่สถานีเดียว เสียใจนะคะไม่ได้ของฝากนะ เพราะว่าตอนแรกว่าไม่เจอก็เลยไม่ได้หอบมา มาเซอร์ไพรส์มากินข้าวอยู่อั่นอำเภอบ้านแม่ต่าย โธ่ ไม่ได้หรอกลูกมันทั้งไข้ทั้งขี้มามาให้มันแบบว่าให้มันช้ำใจเล่นยังแหละ มันมันไม่เชื่อนะตอนแรกว่าเรามาร้านจีนน่ะ บอกว่ามาร้านจีนหืมเบาเล่นบอกว่า มันเป็นเซียวเด้ เราก็จะตรงไปเพราะว่าเราจะไปขึ้นรถเมล์ไปบ้านแม่ต่ายต่อ นั่งว่านั่งบ่เสือเฮาเด้ว่าเฮามา ไผสิตัว ฟังเป็นว่ามันบ่มาดอกเด้อว่าซั่น
สนิ ไปออกไป
มา
หันละบ่มึง
เขาไปก่อนกูแล้วรถสีน้ำเงินน่ะบัดนี้รอขั้นต่อไปบัดนี้ มาบ่ทันพี่น้องข้าแต่งมอยู่น้ำไปรถเมล์หลาย
รอก่อน
รอรอรถเมล์ เดี๋ยวมันก็มา ต้องขึ้นรถเมล์สายสีน้ำเงิน เมื่ออดใจไม่ได้ก็ต้องไปละจ้า จ่ายค่าบัตรรถไฟแล้วเรียบร้อย แต่ว่าบ่ต้องเสียค่ารถเมล์เนาะมันบวกกัน
มันกินรวม
เออมันคิดรวม เห็นไหมถ้าเราลองมันก็ไปได้ ทำไมจะไปไม่ได้ขึ้นรถแล้วนะทีเซอร์เดี๋ยวเจอกัน ฮอดแล้วฮอดแล้วเมืองแม่ต่าย บ้านเมืองเขา
<coughs> บ้านเมืองขึ้นเนิน
บ้านเมืองขึ้นภูเขาพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่ากูสิขึ้นไปบ่บ่ได้มันมีคำตอบเด้อว่าซั่นดอก พุ่นเด้ <laughs> สิไปกินแต่ว่าติดใจร้านนั้นเนาะมากินเกี๊ยวนะยังก็บ่แม่น
เที่ยว
บ่แม่น
ไอ
ไม่ใช่เกี๊ยวเขาเรียกแบบว่า ก็เกี๊ยวแหละใช่ไหม
ใช่เกี๊ยวซ่า
ที่มันทอดน่ะเกี๊ยวซ่าเออ นั่งรถมากินไก่เด้อจากสตอกโฮล์มนะ ตั้งใจมากินเกี๊ยวซ่าไปฮอดไผบ่มีหมดอารมณ์ทาง โอ้ยหมดอารมณ์จังซะ เดี๋ยวเราสิเบิ่งว่าสิผ่านปะมันสิผ่านซอยบ้านแม่อันเข้าบ้านแม่ต่ายค่ะหนึ่งป้ายรถเมล์แล้วเราจั่งสิไปลงในเมืองแค่ป้ายรถเมล์เดียว จากปากซอยบ้านแม่ต่ายสิถ่ายให้มันเบิ่งให้มันช้ำใจเล่นพี่น้อง แต่ส่ำนี้มันก็ช้ำใจป๊าด มาป่านนี้ยังบ่กล้าย่างขึ้นเทิงเขามาหาลูกหาเต้าแหน่เจ้าสิโพดแท้ว่าซั้น โอ้ย แม่พินมาขึ้นเขาอยู่บ้านแม่ต่ายก็เลยว่ามึงลงมาสนามเด็กเล่นได้บ่บ่เจ้ามาสนามฟุตบอลบ่มึงพา กันมาสนามเด็กเล่นเถอะ แต่บ้านเมืองเขามันก็ใหญ่อยู่เดะล่ะเนาะ
ใหญ่อยู่
แต่ว่าเขาเจ้าอยู่ตามภูเขาจั่งซี้เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยทางขึ้นบ้านแม่ต่าย
ไอ้สูงสูง
มื้อนั้นมาแท็กซี่ก็ขึ้นนี่ล่ะพินมันพามาโค้งขึ้นนี่นั่นน่ะในเมือง ฮอดแล้ว ขนาดมายามคืนเดะ จำได้เสย เนี่ย มื้อนั้นมาแท็กซี่ขึ้นแท็กซี่เพราะว่าบ่ไหวเนี่ยมันบ่ขึ้น
เร็ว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 
มันบ่ขึ้นภูเขาจั่งใดพู้นน่ะเขาเจาะภูเขาออกครึ่งหน่วยพู้นบ้านแม่ต่ายของแม่ต่ายสิอยู่ข้างหลังตึกแดงน่ะ
มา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 
แล่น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 อีกป้ายเดียวก็ฮอดในเมืองแล้ว ตายเอ้ยลงมาเถอะ
ชอบเด็กผมอย่างเงี้ย
ขนาดร้านป่วย
ชอบชอบเด็กผมหยองอยากจะนั่งถักเปียมันทั้งวันเลย
บอกให้อัน ไอ้ขวัญมันฟ้าวเอาพะโล้ไหวอยู่นี่ เห็นของเด่นเมื่อกี้กับพี่เอ้ยมันคือบ่มีมันคือบ่เอาผัวซุมเฮาสิได้ซื้อของฝากว่าซั่น
ผมหยองหยองกันนะ
พวกเนี่ย
จะนั่งถักเปียจะนั่งโอ๊ย
โอ้ย กูละท้อใจเด้ทางขึ้นเฮือนมึงนี่ ว่าสิบ่มาบ่มานั่นเด้ฮอดแล้วทางเข้าบ้านแม่ต่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยข้างหน้านี่หม้องรถจอดคันสีขาวเดี๋ยวสิใส่เบิ่ง เนี่ยทางเข้าบ้าน เนี่ยป้ายรถเมล์นี่เลยจ้านี่ย่างเข้าในซอยนี่ก็แม่น
เดินทางเข้าซอย
เออนี่ไงทางเข้าบ้านมันน่ะ เดี๋ยวเขาสิลงป้ายหน้านะคะ ป้ายหน้าเราจะลงไปกินข้าวจ้ะ